โอเคนะครับ
พี แอล ยู เอส
ไอ้ค่าขยายเครือข่ายเนี่ยไอ้หนึ่งหนึ่งต่อสามไปเรื่อยๆเนี่ยนะให้เท่าไหร่เขาให้สิบแปดบาท ให้ลึกไปถึงเท่าไหร่สิบชั้น ก็เลยว่าไอ้ผลประโยชน์ข้อสองไอ้ไอ้ค่าบอกต่อเนี่ย ทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ได้เงินตั้งแต่เท่าไหร่ตั้งแต่สิบแปดบาทคือถ้าคุณบอกต่อคนเดียว ได้ตั้งแต่สิบแปดบาทถึงล้านห้าแสนเก้าหมื่นกว่าบาท สูงสุดนะ ร้อยถึงสิบชั้น ถ้าบอกต่อนี่มีโอกาสได้รับเงินล้าน ที่ผมก็มาคิดว่าผมไม่เคยทำขายตรงมันจะได้จริงหรือเปล่าว่าล้านห้าเนี่ยแต่ผมแน่ใจว่าผมต้องได้มากกว่าสองพัน <laughs> เชื่อไหม โดยผมเนี่ยผมว่าผมได้มากกว่าสองพันอ่ะยังไงผมได้สองพันอ่ะว่าว่าไอ้ร้อยบาทผมก็เชื่อผมได้มากกว่าสองพันไอ้ตรงนี้เขาได้กันล้านห้าผมไม่รู้ได้หรือเปล่านะแต่ผมเชื่อว่าสองพันเนี่ยผมผมได้
เมื่อพูดอีกมุมมันได้อาจารย์ บริษัทแซนเขาเตรียมไว้จ่ายตั้งแต่ สิบแปด บาทถึงล้านห้าแต่นี่คุณจะทำได้ถึงล้านห้าหรือไม่นั่น
ก็แล้วแต่ก็ผมคิดของผมอย่างเงี้ย ก็เราก็ไม่รู้นะ
บริษัทจ่ายแน่ๆ ถ้าคุณทำได้คุณก็ได้ครบ
ผม ผมไม่รู้หรอกว่าว่าว่ามันเอาเปรียบหรือเปล่าเนี่ยไอ้สองพันสองร้อยสิบบาทเนี่ยแต่ผมว่าผมผมได้คืน แต่แต่ที่ที่ผมที่ผมรู้สึกคือก็ผมได้มากได้น้อยเนี่ยแต่ผมได้ช่วยชาติ ส่วนหนึ่งเงินไม่ไหลนะผมช่วยชาติผมสบายใจตรงนั้นอ่ะอันนี้อันนี้สองแล้วนะจริงๆสองข้อเนี่ยผมว่าผมก็พอใจแล้วนะ สองข้อเนี่ยผมว่าผม happy เลยนะแต่มันมีดีกว่าที่สุดมันไฮไลท์อยู่ข้อสาม พอผมผมพอผมอ่านหนึ่งนี้ปั๊บผมตัดสินใจเอาละ ผมอยู่เชียงใหม่นะ ผมตัดใจเลยผมอ่านข้อสามจะตัดใจเก็บกระเป๋าแล้วพรุ่งนี้กูเข้ากรุงเทพแล้ว ผมจะทำงานนี้ mission ผมก็คือ ภาระหน้าที่ผมก็คือทำไงให้คนไทยเนี่ย ทั้งประเทศเนี่ยหันกลับมาใช้สินค้าที่ได้ซื้อมาเป็นสื่อสารของประชาชน ผมจะได้เงินปีละเป็นหมื่นเป็นแสนล้านที่ไหลออกมาผมจะทำตรงนี้ mission ผมนะ mission คือภาระหน้าที่ ที่ผมจะต้องทำเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินผมเป็นบั้นปลายชีวิตแล้วอายุขนาดนี้แล้ว มีโอกาสได้ช่วยชาติอีกไม่นานแล้วนะ
อืม
แต่ mission นี้สำคัญ
ใกล้แล้ว อืม
mission คือเหตุผมจะทำผมจะสร้างเหตุให้ดีให้คนไทยเข้าใจเรื่องนี้แล้วมาใช้ ถ้า mission ดีเหตุดีผล รายได้คือผลลัพธ์มันต้องดีแน่ ทุกอย่างอยู่ที่เหตุปัจจัยถ้าถ้าเราสร้างเหตุดีคนเข้าใจและหันกลับมาใช้ ผลคือรายได้ดีแน่ๆอันนั้นเป็นเรื่องตามมาที่สนใจมันเป็นยังไงแล้วก็ถาม เราเอาคนเข้ามาเราได้ร้อยไม่แนะนำเราได้สิบแปดบาทการขยาย มีโอกาสได้ถึงล้านห้า หลังจากนั้นเนี่ยเราต้องเหนื่อยไหม ไม่ต้องหรอก เพราะอะไร เพราะว่า แคสซีดีเนี่ยเขา เขาเข้าใจนะในเมื่อเขาเขาเอาประชาชนของเขาเนี่ยเป็นผู้ขยายตลาด เขาได้เขามีรายได้จากการใช้ โทรศัพท์รายเดือน ทุกคนที่ใช้โทรศัพท์ ต้องจ่ายค่าใช้ราย จ่ายไหม จ่ายถ้าไปขายตรงอย่างอื่นเนี่ย พอเดือนที่สองต้องเดือนต่อไปเนี่ยต้องรักษายอดต้องซื้อสินค้าซ้ำ ไอ้ของเก่ากูจะกินไม่หมดเลย จะซื้อซ้ำเนี่ยโอ้โหจะกินแต่สินค้าชนิดนี้เหรอ มันตัดทำใจยากนะ มันกินไม่ไหวนะ ใช่ไม่ใช่ พอมันกินไม่ไหวมันก็รักษายอดไม่ได้ผมถ้าที่ถ้าผมทราบมานะองค์กรก็รู้ แต่บังเอิญในนี่มันเป็นโทรศัพท์ซึ่งทุกคนต้อง ใช้ทุกคนต้อง จ่ายต้องจ่ายไหม ต้องจ่ายการจ่ายคือการ รักษายอดนั่นเองก็แปลว่าเมื่อเขาจ่ายมา แคชเขาได้มา เขาก็เอามาแบ่งแบ่งค่าใช้ โทรศัพท์ รายเดือน ให้ ประมาณนะประมาณนะครับซิมละ สามบาท คือมันมีตั้งแต่สองบาทกว่าสามบาทกว่าสี่บาทกว่าแล้วแต่ยอดใช้แต่เฉลี่ยที่สามบาทสามบาทกว่าเขาให้ ถึงเก้าชั้นที่อยู่ภายใต้องค์กรเรา ชั้นเนี่ยถ้าเต็มนะเต็มเก้าชั้นเนี่ยก็ประมาณ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยยี่สิบสาม ซิม ก็เป็นเงินประมาณ แปดหมื่นแปดพัน ห้าร้อย กว่าบาท ต่อเดือน แปลว่าเราจะได้ส่วนแบ่ง รายเดือน ไม่รู้ล่ะมันอาจจะไม่ สองหมื่นเก้าเนี่ย ที่ผมแนะนำในองค์กรผมนะไม่ใช่คนเดียวในองค์กรทั้งองค์กรเนี่ย สมมติว่าทั้งองค์กรผมมันมีอยู่พันหนึ่งแล้วมั้ง พันหนึ่งผมก็ได้ส่วนแบ่งเท่าไหร่
ไม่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 อันนี้นี่ต้องระวังเพราะมันมีชั้นว่าถึงแค่ไหนได้เท่าไหร่ไม่ครบเก้านะ เพราะนั้นอย่าไปยกตัวอย่างว่าพันเดียวได้ เพราะถ้าพันเดียวมันไม่ครบจำนวนเนี่ยมันจะถูกตัดว่าเขาจ่ายแค่ห้าชั้นจ่ายแค่เจ็ดชั้น อันนี้มันเป็นระเบียบข้างใน แต่ตอนเราบรรยายเราอย่าไปติดกับตรงนั้นแล้วก็บอกว่าอย่างที่อาจารย์ว่าน่ะถูกแล้ว สูงสุดได้ถึงแค่นี้ น้อยมากขึ้นอยู่กับความสามารถแต่ละคน ขึ้นอยู่กับองค์กรแต่ละคน เพราะว่าระเบียบมันจะมีว่าถ้าคุณทำเต็มที่แล้วได้แค่นี้ มันจะไม่จ่ายเต็มเก้าชั้น จะจ่ายเต็มแค่เจ็ดชั้น
ทีละห้าชั้น
แต่เต็มแค่ห้าชั้น
ห้าชั้นบวกสี่
มันเป็นระเบียบเขา นะอันนี้อันนี้ก็ค่อยไปศึกษาทีหลัง แต่ตอนบรรยายครั้งแรกแล้วก็วาง
ไอ้ภาพรวมไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรหรอก
อ่าอันนี้คือภาพแต่ว่าจะไปยกตัวอย่างว่าพันเดียวถึงว่าพันเดียวมันไม่ได้ ความเป็นจริงมันไม่ได้ แต่แค่ว่าสูงสุดคุณได้แน่แปดหมื่นแปดแต่จะได้น้อยกว่านี้หรือไม่อีกเรื่องหนึ่งบริษัทเต็มใจจ่ายให้คุณแน่ๆ
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเอาเป็นว่ามันก็เนี่ยมีสิทธิ์มีได้นะ
เต็มที่ได้แค่นี้
จะเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ยเป็นเป็นก็ก็อยู่ที่ว่า
ได้ตามนั้น
แค่เนี้ย
ตามนั้น
องค์กรเราตั้งแค่ไหน
ตัดสินใจได้แล้ว
ชัดเจนได้แล้วอ่าใช่
ทีนี้ผมก็นึกคิดว่าเอ๊ะ
แค่เนี้ย
ผมได้ร้อยบาทผมอาจจะได้กี่พันไม่รู้นะต้องได้แต่ว่าเชื่อว่ามากกว่าสองพัน
อ่า อืม
ไอ้สิบแปดบาทเนี่ยนะเขาได้สูงสุดล้านห้าเนี่ยผมก็ว่าผมได้มากกว่าสองพันนะ
อืม
และไอ้รายเดือนเนี่ยผมก็ว่าผมได้มากกว่าสองพันต่อเดือน ส่วนแบ่งนะนึกออกไหมได้มากกว่าสองพันเนี่ยผมได้เรื่องสองพันนะ สามข้อแล้วนะ ที่ได้ที่เห็นเห็นเนี่ยว่ามันยากอะไรเนี่ย ทั้งหมดที่ผมได้ส่วนแบ่งมาเนี่ยผมลงทุนไปเท่าไหร่
สองพันหนึ่งร้อยสิบบาท
สองพันสองร้อยบาท
สองพันสองร้อยได้ใช้ได้เครื่องโทรศัพท์พร้อมซิมซิมพร้อมใช้
ใช่ ไอ้หนึ่งร้อยครั้งแรกได้ไปสิบแปดครั้งแรกไปแต่ที่แบ่งทุกเดือนคือ
อืม
รายเดือนคือหนึ่งสองเนี่ยครั้งเดียวรับใช่ไหม
รายได้
รับครั้งเดียวรับทุกอาทิตย์
แต่ว่า
เอ๊ะผลประโยชน์สามข้อเนี่ยลงทุนไปเท่าไหร่
แต่ไอ้ข้อสามนี่มันได้ไปเรื่อยๆไม่รู้จบ
ผลประโยชน์สามข้อลงทุนไปเท่าไหร่ สองพัน
สองพันสองร้อยสิบบาท
สองร้อยสิบบาท แล้วถ้ายังคิดทำมาหากินยังคิดที่จะมีรายได้ แล้วโอกาสที่เขาให้อย่างเงี้ยเรายังไม่เอาเรายังคิดมากถามว่าเอาสมองส่วนไหนคิดอ่ะ
เอาทำต่อไปทำต่อไป
เออเอาสมองส่วนไหนคิด
จริงๆถ้ามันทำต่อไปทำต่อไปเรื่อยๆมันอาจจะได้รวมสะสมมาเรื่อยๆถึงล้านห้า
ใช่ทีนี้มันมีตัวนี้อาจารย์
เดี๋ยวนี้นะผมจบนะ สรุปก็ผมคิดแค่สามข้อเนี่ยนะผมเพราะผมผมผมศึกษาสามข้อเนี่ยผมตัดใจทำแล้ว
อ่าฮะ จบแล้ว อืม
จริงๆแล้วมันมีหัวอย่างอีกสี่ข้อนะ
อืม
ซึ่งซึ่งซึ่งผมคิดว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องเป็นเรื่องเพิ่มเติมนะ
อืม
แล้วถ้าอยากจะรู้สี่ข้อเนี่ยมาคุยกัน
มามาทำแล้วมาศึกษากัน
มาคุยกันแต่ผมว่าสามข้อเนี่ยก็ผมก็พร้อมนะ
เอาแค่พื้นๆไปก่อน
แค่สามข้อเนี่ยผมก็พร้อมนะที่จะหยิบเงินเท่าไหร่สองพันสองร้อยสิบบาทร่วมกับโครงการนี้
คือมัน
พร้อมจ่ายแล้ว
มันมีประเด็นตรงนี้มันอาจจะเป็น detail ไปนะแต่ว่าเนี่ยที่ที่ควรจะถามอ้าวแล้วทำไมตรงนี้สิบทำไมตรงนี้เก้า เห็นไหมเพราะว่าอย่าลืมว่าไอ้การใช้เนี่ยเขาคืนให้ทั้งผู้ใช้ด้วย ตัวเราก็คืออีกหนึ่งก็คือสิบ
เป็นสิบ
คือตัวเราเนี่ยที่อาจารย์บอกจ่าย สองพันสองร้อยยี่สิบ เนี่ยเสร็จเดือนนี้ใช้ สามร้อยเก้าสิบเก้า ถูกป่ะเราจ่ายเงินตัวนี้ไปให้กับคสท.เดือนต่อไปเราก็ได้คืนมาสามบาทในชื่อเราด้วยเพราะฉะนั้นคนที่แนะนำเป็นผู้ใช้ได้คืนตัวเองด้วย
ก็ได้ด้วยเป็นสิบ
มันก็คือสิบชั้นนั่นแหละ
คนจะถามก็คือแล้วถ้าเกินสิบเป็นยังไง
ก็สร้างชุดใหม่
สร้างใหม่แล้วถ้าเกิด
เบรกไง
คนที่ไม่รักษายอด roll up ไหมคนที่ไม่รักษา
Roll up
Yes
roll up roll up
คนไม่รักษายอดมีสิทธิ์ได้รับเงินไหม
อ่าอันนี้ก็อธิบายกัน
ไม่รักษายอด
ไม่รักษายอดก็สละสิทธิ์
ไม่ใช่
ไม่ได้
จริงๆไม่ใช่ไม่ได้สายยอดคือไม่จ่ายค่าใช้
ไม่ใช้เนี่ย
ไม่จ่ายค่ารายเดือน
ไม่จ่ายค่ารายเดือนคุณไม่ได้อะ
ไม่จ่ายค่ารายเดือนก็ก็ถูกตัดสิทธิ์ไป
ถูกตัดสิทธิ์ไป
ตัดสิทธิ์เลย
อ่าก็ roll up ขึ้นมา
แล้วก็ roll up ขึ้นมาไง
ไอ้ไอ้ข้างล่างก็ดันขึ้นมาให้เต็มชั้น
ใช่ ใช่แต่ก็ไปเต็มชั้น
ถูกถูกถูก
นั่นเอง
ขายตรงก็จะเข้าใจหมดเลย
ง่ายๆฮะชัดเจน
ขายตรงธรรมดา common sense
แล้ว simple ที่สุดของสายตรงด้วย
ใช่อันนี้ simple เลยไม่ต้องซับซ้อนไม่ต้องมาดูอะไรกันมาก
ขายตรงมาอันที่มันขาย
มีกองทุน
อืม
สวัสดิการครอบครัว โดย แคชจะแบ่งมาให้สิบละบาทห้าสิบ ต่อเดือน
แสน
ใช่นะใช่ไหมนะ
แสนแบ่ง
ใช่
ใช่จะแบ่งให้บาทห้าสิบต่อเดือนที่เขาได้เขาได้ค่าค่าค่าบาทห้าสิบต่อเดือนเนี่ยสมมติมีอยู่ล้าน
ร้อยห้าสิบ
ล้านสิบ
อ่าหนึ่ง
ก็จะได้เงินตรงนี้มาล้านห้า
ล้านห้า
ต่อเดือนนะ
อืม
อันเนี้ย จะแยกเงินออกเป็นสองกองสองกองนะกองที่หนึ่งประมาณเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ผมไม่ได้อธิบายละเอียด ประมาณเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นกองทุนสำหรับเสียชีวิตของสมาชิก
อืม
ถ้าเดือนเนี้ยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็มีประมาณล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น ถ้ามีสมาชิกตายคนเดียวเอาไปเลย ให้ครอบครัวไปเลย
แต่เขาไม่ได้จ่ายเจ็ดสิบห้าไงเขาจ่ายแค่ยี่สิบห้าเนี่ยนะ
มันมันก็เจ็ดสิบห้าอยู่ดีตั้งแต่เดือนที่สอง
อ่าก็ใช่แต่มันมีเหตุผลไงผมพูดเรื่องนี้คนก็คาดหวังผมถึงได้ว่าต้องต้องระวังเหมือนกัน
มัน มันมันเก็บห้าสิบ
เพราะมันมีผลนะมันมีผลทางกฎหมายด้วย